สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่หลังบ้านค่ะ วันนี้นะคะมีเวลานิดหน่อยนะคะ ได้ปลูกดอกไม้ให้แม่นะคะ เมื่อกี้ปลูกไปหน้าบ้านแล้วนะคะ เป็นต้นเดซี่สีม่วงนะคะ ปลูกลงตะกร้านะคะ แขวนผนังค่ะ อยู่ตรงหน้าห้องนอนของแม่นะคะ ปลูกไป3ต้นนะคะ ต้นนี้เนี่ยเคยปลูกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ก็ต้นเก่าเนี่ยก็ตายไปแล้วนะคะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ก็ความจริงก็อยู่ได้หลายเดือนอยู่นะคะ ถ้าดูแลดีๆ ก็ตอนนี้เนี่ยลงชุดใหม่ไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังสลบอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกแล้วก็รดน้ำไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะฟูค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาหลังบ้านนะคะ มาที่สวนเกาะกลางค่ะ มาปลูกไม้น้ำต่อนะคะ ก็ไม่ได้ทำการปลูกอะไรที่มัน ยากนะคะ ก็คือแค่เอาใส่ลงไปใน อะไรนะกระถางอะเป็นกระถางที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เอาใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราถอดดูรากเขาแล้วนะคะ รากเขายังไม่แน่นกระถางมากนะคะ ก็ยังอยู่ได้ในกระถางอีกสักพักนะคะ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ ก็มีอยู่3ต้นนะคะ งั้นเดี๋ยวพาไปเดินดูสวน เกาะกลางแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างที่รอน้ำเต็มนะคะนี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ช่วงนี้นะคะวิดีโออาจจะมาตอนเย็นย่ำแบบนี้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าก็กว่าจะกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็เย็นเลยค่ะ นี่ก็ตอนนี้ใส่น้ำลงไปใน กระถางแล้วนะคะ เป็นกระถางไม้น้ำนะคะ ตอนนี้เต็มแล้ว1กระถางค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ย้ายมาใส่อีกกระถางหนึ่งก่อนเห็นได้ชัดเลยว่ากระถางมันเอียง เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นัดช่วยจัดใหม่นะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ใส่น้ำลงไปเฉยๆเลย แล้วก็เอากระถางวางรองนิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้นกระถางเนี่ยมันต่ำนะคะ ก็ต้นที่ปลูก3ต้นวันนี้นะคะ ก็จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เขาสวยมากเลยดูสิเหมือนดอกหญ้า อันนี้คือกกนะคะ กกญี่ปุ่นค่ะ ซื้อมา จากตลาดคำเที่ยงนะคะ ก็อันเนี้ยตอนซื้อมายังไม่บานเท่านี้เลยนะ ตอนนี้คือบานสวยมาก แล้วก็มีต้นบอนนะคะนี่ค่ะ ต้นบอนสีดำ เดี๋ยวนะ กระถางเขาเอียง ขอจัดนิดนึงนี่ เพราะว่ากำลังตกใจอยู่ว่าอะไร <laughs> เอาฉันมาใส่ในน้ำมีน้ำละอะไรเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นัดจัดอีกทีถ้าเอียง เนี่ยค่ะ ใบสีแดงสวยมากเลย เคยปลูกไปแล้วนะคะ แล้วก็ตายค่ะ แต่ก็ไม่ย่อท้อนะคะ ปลูกเพิ่มค่ะ ก็ไปซื้อมาใหม่ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ต้นลานไพลินค่ะ ต้นนี้ดอกน่ารักมาก เห็นไหม เนี่ยดอกสีออกฟ้าฟ้าม่วงม่วงนิดนึงนะคะ เราพยายามวางให้กระถางของเขานะคะอยู่ข้างล่างขอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเติมน้ำให้เต็มนะคะ ก็จะได้รับน้ำนะคะ ก็ใส่ไปแบบนี้เลย ตอนนี้สวนเกาะกลางของแม่นะคะ ก็ ย้ายต้นไม้มาลง อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ ต้นอะไรนะ ต้นพัดนางชีนัดย้ายมาให้นะคะ ก็นี่ก็คือดอกเขาเริ่มมาเริ่มติดแล้วนะคะ ตอนที่ย้ายมาแรก ๆ ก็คือจะล้มระเนระนาดนิดนึงตอนนี้ตั้งชูชันสวยแล้วนะคะ เราย้ายมาจากโซนโน้นนะคะ ด้านหลังเห็นไหมตรงโน้นยังมีเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะย้ายมาเพิ่มแล้วก็เอาใส่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึง แล้วก็อันนี้สับปะรดค่ะ แม่เอามาปลูกตรงนี้สวยมาก โอเค เดี๋ยวขอถอยออกมาจะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้ต้นกกญี่ปุ่นก็ล้มละ <laughs> เพราะว่าน้ำมันทำให้กระถางลอยนะคะ นี่ค่ะ ก็ส่วนเกาะกลางนะคะ ขอเดินทัวร์นิดนึงยามเย็น เพราะว่า หลังจากที่ปลูกคราวที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เดินทัวร์เลยเนาะจะมีต้นพุทธรักษานะคะ บางต้นที่ตายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแบ่งกอของต้นที่ไม่ตายมาใส่แทนนะคะ ก็ ช่วงที่เราปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังเป็นช่วงที่แบบฝนตกเยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ วิวฝั่งนี้นะคะ บันไดยังอยู่นะคะ แล้วก็ต้นเกล็ดแก้วแล้วก็แดงชาลีที่ปลูกนะคะ ก็ยังอยู่ค่ะ ก็ รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะได้ร่มเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยแดง ไม่แดงแป๊ดเหมือนของเราที่สวนอังกฤษนะ เพราะว่าตรงนี้คือเนี่ยค่ะ ร่มของต้นจามจุรี ฉำฉาก้ามปู <laughs> มีหลายชื่อมาก ก็แต่ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ปลูกเป็นพืชคลุมดินไปนะคะ แล้วก็จะมีเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าแดงนะคะ อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ และขาไก่ดำด่างค่ะ สวยสวยมากค่ะไก่ดำด่าง แล้วก็ต้นบัวดินนะคะ ตอนนี้ดอกยังไม่ค่อยออกนะคะ ก็เดี๋ยวนะ ขอไปเปลี่ยน กระถางแป๊บนึงเพราะว่ามันเต็มละ ต้นบัวดินปีนี้เรายังไม่เห็นดอกเลยที่สวนโซนนี้นะคะ นี่เดี๋ยววางให้มัน มีหอยลอยมาด้วย โอเค ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ต้นบัวดินก็จากปีก่อนหน้าโน้นแล้วเนาะที่ปลูกเนี่ยค่ะยังอยู่นะคะแล้วก็จะมีต้นสีเนี่ยค่ะเป็ดแดงอินโดสีออกแดงๆม่วงๆสวยมาก แล้วก็ไข่มุกอันดามันนะคะนี่ สีสวยมากชมพูมีดอกเป็นช่อ อันนี้จะมีต้นจำชื่อไม่ได้ละต้นด่างๆนิดนึง แล้วก็ตรงนี้จะมีเกล็ดแก้วนะคะ เนี่ยค่ะต้นไม้ที่สวนนี้ก็ยังประมาณนี้นะคะยัง อยู่ดีมีสุขอยู่นะคะก็นัดก็ช่วยตัดแต่งเนี่ยค่ะเป็นไม้ที่แม่เล่นความสวยงามของใบนะคะ นี่ถอยมานิดนึงนะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ ต้น สนมังกรก็ไม่ค่อยได้แดดนะคะก็ยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่ว่าคือโตขึ้นจากปีแรกที่ปลูกนะคะปีแรกก็คือสูงประมาณครึ่งหนึ่งตอนนี้ก็โอเคละ เนี่ยค่ะแล้วก็หันมาฝั่งนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นเนี่ยค่ะพุทธรักษาสีครีมสวยมากก็ เขาเริ่มตายไปนะคะมันจะอยู่คล้ายๆตระกูลพืชหัวเนาะก็คือเดี๋ยวเขาอาจจะหายไปเลยก็ได้ช่วง หน้าหนาวหน้าแรงนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ปีหน้า เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะมีเกล็ดแก้วนะคะแล้วก็จะมี มะขามเทศด่างค่ะ เนี่ยค่ะพุทธรักษาจะเป็นสีประมาณนี้สีครีม สวยมาก เขาติดเมล็ดด้วยนะเนี่ย ถ้าเก็บเมล็ดก็น่าจะเอาไปปลูกต่อได้เหมือนกันหรือแยกหน่อก็ได้ แล้วก็อันนี้ แดงชาลีตอนนี้ไม่แดงละกลายเป็นเขียวแต่เขามีดอกด้วยนะคะเนี่ย ของเราก็มีดอกข้างหน้าที่สวนอังกฤษนะแต่ว่าใบเขาเป็นสีแดงค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีบัวดินจาก ปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วแล้วแหละ แล้วก็เกล็ดแก้วนะคะแล้วก็ ต้นนี้เอื้องไหมนาค่ะ และ3ต้นนี้เราจำชื่อไม่ได้ละอันนี้รู้สึกจะเป็นบีโกเนียแอฟริกันนะแล้วก็ต้นหญ้านี่จำชื่อไม่ได้ละ ก็ยังอยู่นะคะ นี่ฝั่งนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวโซนตรงนี้โล่งๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้นัดเอาต้น เนี่ยค่ะ ต้นเขาเรียกว่าต้นพัดนางชีทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเอามาให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเอามาเติมตรงนี้แทนนะคะจะได้ มีอยู่3จุดนะคะ3มุมตรงสวนเกาะกลางค่ะ อันนี้ก็จะมีต้นขาไก่ดำด่างแล้วก็ต้น นี้น่าจะชื่อต้นอะไร ต้นโชคโชคอะไรสักอย่างเนี้ยแหละจำไม่ได้ละสุภโชคไหมไม่ใช่อ่ะ ต้นโมกเหรอไม่ใช่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ค่ะใบแดงๆแบบเนี้ยแม่เขาพยายามที่จะเล่นไม้ใบนะคะเป็นสี แต่ว่าดูโดยรวมคือมันสวยไงเนี่ย อันนี้เป็นต้นโปเตโต้ไวน์นะคะต้นนี้สีม่วง1ต้นเท่านั้นนะคะแล้วรู้สึกว่าเขาโตเร็วกว่าของเราที่สวนหน้าบ้านอีกอะ สนเพทายก็ยังอยู่นะคะ นี่ถ้าหันมาดูมุมนี้ก็คือมันจะเป็นเนินอันนี้ก็จะเป็นเนินสไตล์เดียวกันกับที่เราพยายามจะทำในสวนโซนใหม่ด้วยนะคะจะให้แบบให้เป็นเนินนิดนึงจะได้ปลูกต้นไม้ได้แต่ว่าคงไม่ใหญ่เท่านี้นะคะอันนี้จะมีอากาเว่ค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่ค่อย ดูไม่ค่อยไม่น่าจะค่อยรอดละต้นสนเลื้อย อันนี้ก็เป็นพัดนางชีที่ย้ายมาปลูกนะคะ แล้วก็ไฮเดรนเยียปลูกตรงนี้ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆก็สวย แต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะโอเคอยู่แหละ เดี๋ยวเขาโรยแล้วก็ตัดแต่ง เพราะว่าเนี่ยค่ะเขามี กิ่งใหม่ที่ออกมา เห็นไหมกิ่งใหม่ แต่ใบดูเหมือนจะเป็นโรคเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ค่อยไปนะคะ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนที่บ่อน้ำตอนนี้นัดเริ่มเคลียร์แล้วค่ะ ก็เริ่มเคลียร์ขอบๆแล้วนะคะ เดี๋ยวรอหน้าแล้งเดี๋ยวเราจะปูพลาสติกปีหน้าได้ปูแน่นอน ก็ปีนี้มันน่าจะไม่แห้งพอที่จะปูได้นะคะ ต้องรอปีหน้า อันนี้ต้นพุดมาลัยค่ะ พุดที่ไม่ยอมบาน สวยมาก ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ขอพาเดินไปดูสวนผักนิดนึง เพราะว่ามีกุหลาบบาน หลายคนอาจจะ เอ๊ะ สวนผักเป็นยังไงบ้าง ก็สวนผักตอนนี้เคลียร์หมดทุกแปลงแล้วนะคะ เหลือตัดหญ้านิดนึง แล้วก็มีกุหลาบบานค่ะ เนี่ย ต้นเนี้ย อยู่หน้าแปลงผักนะคะ อับราฮัมดาร์บี้ แบบง่อยๆนิดนึง <laughs> ดอกก็เล็ก ไม่ค่อยได้สารอาหารเท่าไหร่ เพราะว่าตั้งแต่หมดฝนแล้วก็ยังไม่ได้ทำสวนผักเลยนะคะ อันนี้ เรนนี่บลูยังอยู่นะคะ ยังโรยไม่หมด แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นบิชอปค่ะ ก็มีดอกตรงปลายกิ่งบ้างนะคะ แล้วก็ด้านในสวนผักก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ มีบิชอปทุกตามซุ้มนิดหน่อยนะคะ ทุกซุ้มเลย อันนี้เป็นกระเพราค่ะ ขึ้นเอง เดี๋ยวต้องถอนออก บิชอปนี่ก็โดน หนอนกิน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ สวนผัก โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวน้ำน่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน นี่บรรยากาศด้านหลัง เดี๋ยวสักพักเริ่มมืดแล้วแหละ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวมันมืดเร็วนะคะ แถวนี้ แดดลับไปตั้งสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ชายนี่ก็มารอนะคะ เราทำสวนเสร็จจะได้เข้าบ้านพร้อมกัน นี่ โอเค น้ำล้นละ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน ขึ้นข้างบนแล้วกันเนาะ เหมือนเดินไปด้วยกันเลย เดินตรงบันได ข้างบนก็จะมีหินนะคะ จะมีวิวของ กรีนเฮาส์นะคะ ต้นฉ่ำชา แล้วก็สะพานนะคะ ตอนนี้นัดก็เคลียร์ร่องน้ำไว้แล้วนะคะ นี่ สวย คือมันมีหลายสีไง เป็นเนินเดินลงไปนะคะ ช่วงนี้นัดก็ดูแลสวนไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวปิดน้ำก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเอาอาหารให้น้องหมานะคะ เดี๋ยวเอาสายออกมาก่อน นี่ต้นบีโกเนียนะคะ อันนี้ซื้อมาคราวที่แล้ว ต้นนี้สวยมากเลยอะเรารู้สึกว่าเขาน่าจะชอบร่มแล้วล่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วสวยกว่าหน้าบ้านอะต้นนี้ต้น sweet potato vine ค่ะสีม่วง โอเค เดี๋ยวเอาที่ไปเก็บก่อน เรียบร้อย ปลูกไม้น้ำ ปลูกง่ายมากเลยแค่วางไปเฉยๆอะโอเค ปิดน้ำละ ตอนนี้หลังบ้านก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะว่าตั้งแต่หมดหน้าฝนไปก็วัชพืชก็เริ่มกลับมาละ นี่พาไปส่องดูนิดนึงเพราะว่า ตอนนี้หญ้าเริ่มกลับมาละชายนี่พร้อมกินข้าวมาก <laughs> นี่ค่ะ หลังบ้านตรงโน้น ตอนแรกมันเคลียร์ไปสักพักเนี่ย ตอนนี้หญ้าขึ้นของเราก็ขึ้นเหมือนกัน นัดมาเคลียร์ถากหญ้าตรงนี้นิดนึง ก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของในบ้านก็พยายามตัดหญ้าแล้วก็ให้มันดูเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศพลบค่ำสวนเกาะกลางของแม่นะคะ ดูอย่างนี้สวยเนาะแบบมันดูมีหลายสีดีอะแล้วมีฉากหลังเป็นgreenhouse ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ